อ่าผู้ใดแบบแบบทักคนหนึ่งแล้วค่ะ เอ๊ะใครเอ่ย ใครเอ่ยเนี่ยใครเอ่ย มากับไผ่ค่ะ มาคน
มา
กำลังจะมาอีกมันบอ ฉันมาพอ น้องคิมหันต์นะคะ ดีใจหลายค่ะ วันนี้เจอพี่น้องโชคดีหลายพ่อน้องคิมหันต์นะคะ วันนี้ศิลปินผู้ไทยผู้ไทยครับ ฮะ จ้าจ้า เป็นความชอบโดยส่วนตัวสิว่าเป็นไงอ่าเนาะ อ่าเป็นมือสุดท้ายของงานงานอ่างานงิ้วของเราสหองที่พ่อน้องคิมหันต์อยู่แล้วนะคะเป็นคำผุนร่วมมิตรคือสุดท้าย วันนี้ยินดีหลายค่ะจะได้พ่อน้อง
พุ่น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 นอ
แต่น้ำหอมอย่างนี้ คือหอมแต่
บ้านพ่อเขามีรถแห่ตัวกลับ
อันนี้เพิ่นมากับหมู่เพิ่น
อายสิพาไปตึกไปตับ สิพาเจ้าไป
เพิ่นบ่ดื่มเหล้านะคะเพิ่นเพิ่นใสๆอยู่สินะ